ธนาคารออมสินนะครับต่อแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษดอกเบี้ยสูงโดนใจนะครับมีให้เลือกสองแบบ นะครับฝากสี่เดือนอัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับฝากเจ็ดเดือนอัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเป็นการเป็นแคมเปญต่อเนื่องนะครับจากเดือนมกราคมกุมภาแล้วก็มาเดือนมีนาคมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แคมเปญเงินฝาก เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษนะครับดอกเบี้ยสูงโดนใจนะครับเงื่อนไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท บุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดปีขึ้นไปนะครับแล้วก็นิติบุคคลทุกประเภทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุดนะครับ รายละเอียดแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเจ็ดเดือนนะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดหกหก ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ หนึ่งจุดเก้าห้า ต่อปีระยะเวลาการรับฝากนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกแปดนะครับ เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้จะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบเจ็ดเดือนนับตั้งแต่วันที่ฝาก จำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเผื่อเรียก ภาษีณที่จ่ายนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีส่วนนิติบุคคลนะครับถูกหักภาษีณที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร การลงรับดอกเบี้ยฝากครบเจ็ดเดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะได้รับดอกเบี้ยจะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีการแจ้งเอาไว้นั่นเองนะครับ ส่วนแคมเปญนะครับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสี่เดือนให้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดห้าห้า ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ หนึ่งจุดแปดสอง ต่อปีและเวลาการรับฝากตั้งแต่วันที่สองมกราคมสองห้าหกแปดจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกแปด เงื่อนไขการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้นะครับจะถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบสี่เดือน นับตั้งแต่วันที่ฝากนะครับจำนวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบี้ย เผื่อเรียก ภาษีณที่จ่ายนะครับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนิติบุคคลหักภาษีให้จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร การลงรับดอกเบี้ยนะครับเมื่อฝากครบสี่เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝาก จะโอนดอกเบี้ยและยอดเงินฝากเข้าบัญชีเผื่อเรียกที่บัญชีคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีความแจ้งความประสงค์เอาไว้นั่นเองนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารออมสินมาณที่นี้สามารถโทรสอบถาม ศูนย์ สอง สอง เก้า เก้า แปด ศูนย์ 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 ได้เลยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ